น้องเกลลูกแม่ชมพู่มากับลุคนางแบบตัวจิ๋วชุดนี้หลงรักอีกแล้ว สมกับเป็นลูกสาวชมพู่อารยา คุณแม่ซุปตาสายแฟร์ลุคล่าสุดของหนูน้อยมาเต็มในชุดเดรสสีขาวน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะคุณแม่นั้นคือแฟชั่นนิสต้าตัวจริงของวงการเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณแม่ซุปตาลูกสามชมพู่อารยา เพราะไม่ว่าคุณแม่นั้นจะแต่งตัวลุคไหนๆ ก็โดนใจแฟนคลับไปซะหมดเลยล่ะค่ะ เรียกว่าฮือฮาจนต้องไล่ตามค้นหากันเลยทีเดียวว่าแม่สวมใส่แบรนด์อะไร และเมื่อแม่ชมนั้นมีลูกสาวคนเล็กอย่างน้องแอบิเกล น้องคนสุดท้องสุดที่รักของพี่สายฟ้าและพี่พายุเนี่ย ที่อนาคตต้องเป็นเพื่อนสายแฟชั่นของคุณแม่อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ล่าสุดก็เลยต้องขอซ้อมไว้แบบเบาๆ ก่อนเป็นออเดิร์ฟน่ารักน่ารักกับเดรสสีขาวแขนยาว ปลายระบายฟูฟ่อง มากับรองเท้าคู่จิ๋วสีชมพูฟุ้งฟิ้ง นอกจากนี้น้องเกลนั้นก็ยังมีช่างส่วนตัวฝีมือเก่งของคุณแม่ชมเนี่ยมาจัดแต่งทรงผมให้ดูเก๋อีกด้วยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าลุคนี้น้องเกลนั้นตกหัวใจพี่ๆไปหลายคันรถกันเลยทีเดียวค่ะ อยากวับไปตอนน้องเกลเนี่ยเป็นสาวแต่งตัวคู่กับคุณแม่จังเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ